ใบสั่งจราจรนะครับ ผมต้องบอกว่าหลายคน ที่เป็นผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่มีใครนะครับอยากได้ใบสั่งแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราขับรถเกินกว่า ความเร็วที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ แน่นอนครับตำรวจก็จะมีหน้าที่ในการออกใบสั่งนะครับ แล้วเราก็มีหน้าที่ในการไปเสียค่าปรับตามที่ใบสั่งกำหนดครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์มี เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางสำนักงาน ตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นระบบใบสั่งจราจรออนไลน์นะครับ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเราเนี่ยโดนใบสั่งนะครับไปกี่ใบแล้วนะครับ และที่สำคัญคือเรามีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งใบสั่งนั้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่เป็นความจริงนะครับ เราสามารถที่จะขออุทธรณ์ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ดีระบบหนึ่งนะครับ ที่เราประชาชนควรที่จะรับรู้ไว้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่าถ้าพูดถึงตัวใบสั่งออนไลน์แล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เขาได้พัฒนาตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า พี ที เอ็ม ดอท โปลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช มานะครับนะ เราก็สามารถที่จะเข้ามายังเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์นี้ไว้ที่ด้านล่างของตัววิดีโอคลิปนี้นะครับ เผื่อทุกท่านอยากเข้ามาใช้บริการ เพื่อจะได้ตรวจสอบได้ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับ มีใบสั่งที่ต้องไปดำเนินการจ่ายค่าปรับกี่ใบแล้วอะไรต่างๆนะครับ มันมีความถูกต้องหรือไม่ เราสามารถใช้บริการนี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์ พี ที เอ็ม ดอท โปลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานครั้งแรกเลยนะครับ แน่นอนที่สุดครับ เราจะต้องมาที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ที่ด้านล่างจะมีปุ่มลงทะเบียนการใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของการลงทะเบียนได้ ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ขั้นตอนนะครับ ตัวอาจารย์เองได้ทำการลงทะเบียนตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะ แคปหน้าจอนะครับ ให้เราดูนิดนึงว่ามันจะต้องมีกระบวนการอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือนะครับ เราก็จะต้องกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือข้อมูลของ อ่า หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ชื่อนะครับของเรานะครับ แล้วก็จะมีส่วนท้ายก็คือเป็นเรื่องของตัว Laser ไอ ดี นะครับ Laser ไอ ดี ครับ เป็นตัวเลข สิบสอง หลักนะครับ ซึ่งอยู่หลังบัตรประชาชนของเราเองนะครับ โดย สอง ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีก สิบ ตัวก็จะเป็นตัวเลขครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพลิกดูได้ที่หลังบัตรประชาชนของเรานะครับ เมื่อเราผ่านกระบวนการที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มถัดไปนะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการที่สองนะครับ กระบวนการที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลรถที่ครอบครองนะครับ แล้วก็ข้อมูลใบอนุญาต ขับขี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีของอาจารย์นะครับ อาจารย์ติ๊กเลือกเป็นข้อมูลรถที่ครอบครองนะครับ นั่นคือเราเนี่ยเป็นเจ้าของรถ ทะเบียนอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมาสมัครตรงนี้เข้าไปนะครับนะ แล้วระบบมันจะเชื่อมโยงกันให้อีกทีหนึ่งนะครับ ประเภทรถยนต์ครับ ตัวอย่างเช่น ของผมนะครับ ลงทะเบียนเป็นรถยนต์รถ ไม่เกินเจ็ด เจ็ดที่นั่งนะครับ อาจารย์ก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยละนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขทะเบียนรถของเราเข้าไปเลยครับ อยู่ในหมวดอะไรนะครับ ตัวอักษรภาษาไทยสองตัวนะครับ แล้วก็ หมวดตัวเลขนะครับสี่หลักนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นรถเรานะครับ ขึ้นทะเบียนกับจังหวัดอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราก็จะระบบก็จะทำการโชว์ข้อมูลนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนของเรา ตรงนี้อาจารย์ขอตัดออกไปนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราครับ ชื่อของเรา นามสกุลของเรา แล้วก็เลขเลเซอร์ ไอ ดี ที่อยู่หลังบัตรประชาชนของเรานะครับ ทั้งหมด สิบสอง หลักนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการโชว์ข้อมูลของรถที่เราครอบครองนะครับ ออย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ลงไว้ว่าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง เขาก็จะบอกว่าหมายเลขทะเบียนรถอะไร หมวดอะไร ตัวเลขอะไรนะครับ อยู่จังหวัดไหน ถ้าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องจะถูกโชว์ขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าข้อมูลของรถของใครนะครับ ชื่อผู้ครอบครองกับชื่อรถเนี่ยไม่ตรงกัน ข้อมูลตรงนี้ก็จะยังจะยังมาไม่ถึงหน้านี้นะครับ ดังนั้นขอให้ท่านกรอกด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ จากนั้นครับในขั้นตอนที่สามเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกตัวของอีเมลที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ อันนี้อาจารย์ก็กรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลอีเมลนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนต่อจากนี้เนี่ยนะครับ ทางเว็บไซต์เนี่ยจะทำการส่งเขาเรียกว่า verify code ไปที่อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้ตรงนี้นะครับ เราจะต้องเอา verify code เป็นตัวเลขประมาณ หก หลักนะครับ มากรอกเข้าที่เว็บไซต์นี้อีกทีหนึ่งในขั้นตอนถัดจากนี้นะครับ หน้าตาอ่าเรามาดู อีเมลที่ทางทางระบบส่งมาให้นะครับ ก็จะบอกชื่อเรานะครับ แล้วเขาก็จะบอก เขาเรียกว่า validation code นะครับ จะเป็นตัวเลขประมาณ หก หลักนะครับ เราก็นำคัดลอกนะครับ หมายเลขทั้ง หก หลักนี้ไป verify code ในขณะที่เราลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่เรากรอก verify code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้ครับ หน้านี้จะเป็นเงื่อนไขและคำแนะนำนะครับ ในการที่เราจะ เข้าไปใช้เว็บไซต์ของ สำนักงาน ตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วเราก็ต้องมาติ๊กเครื่องหมายถูกที่ว่ายอมรับข้อความข้างต้นนะครับ อ่านคำแนะนำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ การขอเข้าใช้ตัวระบบใบสั่งจราจรออนไลน์สำหรับประชาชนนะครับ เมื่อกระบวนการตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะกลับมาที่หน้าหน้าแรกนะครับนะอาจารย์ขอกลับมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรา นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านที่เราได้ทำการ ขอตั้งนะครับ ตอนที่เราลงทะเบียนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มว่าฉันไม่ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบครับ ระบบก็จะนำเราเข้าสู่ระบบนะครับ ด้านขวาก็จะทำการโชว์ชื่อของเรานะครับ ชื่อสกุลของเราเช็คดูว่าถูกต้องไหมนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ ในระบบนี้ก็จะมีมีเมนูง่ายๆครับ ไม่กี่เมนูนะครับ เรามาดูจากด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะมีระบบตรวจสอบใบสั่งนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วก็จะปรากฏหน้านี้นะครับ ในหน้านี้มีอยู่สอง สองส่วนนะครับ ก็คือใบสั่งทั้งหมด แล้วก็โต้แย้งใบสั่งนะครับ ใบสั่งทั้งหมดตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าระบบจะมีการ โชว์นะครับ ใบสั่งทั้งหมดตั้งแต่วันที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วก็ย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับ ปี สองห้าหกสี่ ระบบก็จะย้อนไปให้ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ เราอยากดูช่วงไหนเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้นะครับ ทั้ง เวลาต้นทางและเวลาปลายทางนะครับ จะดูช่วงไหนสามารถเลือกได้ ทะเบียนรถอะไรที่เราเป็นเจ้าของครอบครองนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ใส่หมวด ใส่หมวดตัวเลขนะครับ เลือกจังหวัดนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจารย์ขอใส่ลองดูนะ เลขที่ เลขทะเบียนรถที่เราครอบครองนะครับ เราก็ลองค้นหาดูนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะแจ้งว่าไม่พบข้อมูลใบสั่งในระบบนะครับ <laughs> อย่างแบบนี้รอดตัวไปนะครับ ยัง ยังไม่เจอใบสั่งนะครับ สำหรับรถทะเบียนที่เราเป็นผู้ครอบครองนะครับ สั่งนะครับ ระบบก็จะทำการโชว์มาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ตรวจสอบความถูกต้องนะครับว่าเป็นใบสั่ง ที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมีการโต้แย้งนะครับ เราก็สามารถที่จะ มาดูจาก ด้านบนนะครับนะ จะมี ดาวน์โหลดนะครับ แบบฟอร์มการยกเลิกใบสั่งอะไรต่างๆนะครับนะ เราก็สามารถมาดูได้ก็คือเราจะขอยกเลิกใบสั่งก็ได้ก็คือเราจะต้องกรอกใบใบโต้แย้งข้อกล่าวหานะครับ โดยที่ ใบนี้นะครับ เราจะต้องปริ้นออกมานะ เราก็ต้องกรอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับนะ ยังไม่เชิงเป็นระบบออนไลน์ในทีเดียวนะครับ เราก็ต้องกรอกว่าเรียนใครอะไรยังไงนะครับ เลขบัตรประชาชนของเราเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เราต้องส่งมาด้วยนี่คือเอกสารที่เราจะต้องแนบนะครับ เราต้องกรอกเราก็ต้องแนบเอกสารนะครับ แล้วก็ส่ง ไปยัง ที่อยู่นะครับตามพื้นที่ที่เราโดนโดนใบสั่งนะครับนะกรอกเข้าไปทั้งหมดครับ นะครับแล้วก็เราอยากโต้แย้งเรื่องอะไรนะครับอย่างเช่นวันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนขับรถนะครับเราก็สามารถโต้แย้งได้ข้าพเจ้าได้ขายรถใบรถคันนี้ไปแล้วทะเบียนอะไรนะครับเราก็สามารถเลือกติ๊กตาม ข้อโต้แย้งที่เราอยากจะอธิบายให้ทางตำรวจได้เข้าใจนะครับถึงเหตุผลของการโต้แย้งในครั้งนี้นะครับเราก็มีหลักฐานอื่นแนบไหมเราก็กรอกเข้าไปนะครับและสุดท้ายครับลงชื่อตัวเราเองที่ด้านท้ายของ แบบแบบฟอร์มการโต้แย้งตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับเขาจะมีวิธีการบอกด้านล่างนะครับว่าการโต้แย้งนั้นนะครับเราจะต้องกระทำอย่างไรบ้างอันดับแรกนะดาวน์โหลดแล้วก็พิมพ์นะครับออกมานะกรอกรายละเอียดครับตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ เราก็ต้องค้นหาว่าที่อยู่นะครับสถานีนะครับที่ออกใบสั่ง ผ่านทางเว็บไซต์เราก็ค้นหาได้นะครับนะคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับเนาะแล้วก็นำส่งเอกสารนะครับ ปิดผนึกใส่ซองนะครับส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับไปยังสถานีนะครับที่ออกใบสั่งนะครับเพื่อทำการโต้แย้งนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะมาติดตามผลของการโต้แย้งได้จากตัวระบบตรงนี้นะครับนะตรงนี้ยังเป็นกระบวนการที่เป็นแมนนวลอยู่นะครับเรายังคงต้องส่งไม่ออนไลน์นะครับไม่ออนไลน์เรายังคงต้องส่ง ใบโต้แย้งไปที่สถานีตำรวจที่ออกใบสั่งนะครับอ่านะครับตรงนี้ก็จะเป็น ดูดูตรงนี้จะเป็นการ การโต้แย้งใบสั่งนะครับนะเขาก็จะ โชว์มาให้เราเนาะถ้าเกิดว่าเรายื่นยื่นการโต้แย้งไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะดูใบสั่งแล้วก็ดูการโต้แย้งนะครับที่เราดำเนินการไปโดยการส่งไปรษณีย์เป็นจดหมายไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านเนาะเปลี่ยนรหัสผ่านเดิมใส่รหัสผ่านเดิมครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับโอเคครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่มีประโยชน์นะครับสำหรับประชาชนนะครับก็ แน่นอนไม่มีใครอยากได้ใบสั่งนะครับแต่ก็เราก็รู้ไว้นะครับเกิดว่ามีใบสั่งที่มันยังค้างชำระอยู่เพราะในอนาคตเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่ามันอาจจะมีกฎหมายหรือบทลงโทษอะไรต่างๆที่อาจจะตามมานะครับถ้าเกิดว่าเรามีการค้างใบสั่งจำนวนมากๆหรือมีค่าปรับจำนวนมากๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนอย่างเราๆก็ต้องให้ความสนใจกับระบบที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบริการประชาชนนะครับโอเคครับท้ายนี้จันขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมสาระดีๆนะครับและหวังว่าข้อมูลในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองนะครับคนในครอบครัวเพื่อที่จะได้ขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ ไม่ใช้ความเร็วเกินกำหนดตามที่กฎหมายระบุนะครับขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปสวัสดีครับ